ครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้ออยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน มื้อนี้พาพี่น้องมา
นั่นเลย
เบิ่ง นะครับ
โล
วิธีการ วิธีการทำเบ็ดคันนะพี่น้องเด้อนะครับวิธีการทำ
สักโค ทำได้เป็นหมดบ้านแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ทำเบ็ดคันครับพี่น้อง
อ๋อมันบ่กระเจิด
นะครับ
เนี่ย
อ่าเบ็ด เป็นเบ็ดคันไม้ไผ่ครับพี่น้องนะครับเบ็ดคันไม้ไผ่ นะครับ เบอร์เบ็ดนะครับไส้เบอร์
สิบสอง
สิบห้าครับผม ใส่เบอร์สิบห้าครับผม นะครับซื้อมา อ่าลังหนึ่งพี่น้อง
โอ้
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนะครับเนาะหนึ่งกล่องนี่คือมี
หลัง
ห้าสิบดวงครับพี่น้อง
สี่ดอก
ราคาเจ็ดสิบบาทครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ซื้อ สายลีดนะพี่น้องนะสายลีดนะครับ
สองคน
ขนาด ร้อยร้อยปอนด์ครับพี่น้องความยาวหนึ่งร้อยเมตร
บ่บ่มัดนะ
ซื้อมา
สอดมัดนะ
เพราะมันอยู่ดอก
ซื้อมาหนึ่ง
เอาหามันมาอยู่
หนึ่งลังพี่น้องนะครับเนาะซื้อมา
เนี่ยเขา
นะครับซื้อมาชุดหนึ่งก็คือ
เอาเฮ็ดใส่นี่พร้อมเลยนะ
นะครับ
เอาพ่อกับมันตี
ร้อยเมตร นะครับ ราคาสองร้อยบาทครับพี่น้องนะครับ เหตุผลเป็นอย่างถึงใส่สายลีดฟะที่ครับ เพราะว่ามันมีความเหนียวพี่น้องเขาเขาใส่สายเชือกธรรมดานี่ นะครับปัญหาก็คือขาดพี่น้องนะครับเจอปลาไส้ใหญ่ๆนะครับ นะครับขาดครับพี่น้องนะครับก็เลย เปลี่ยนมาเป็นสาย ลีดครับพี่น้องนะครับพี่น้องลอง ลองไปปรับปรุงหรือลองเฮ็ดเบิ่งได้พี่น้องเด้อ เบ็ดคันทางอย่างไรพี่น้องนะครับ อย่างหนึ่งเวลาถือ ปลา พวกปลาอย่างเฮ้อที่มันเวลา ถือกินเบ็ดแล้วมันที่เกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วสายที่เป็นรังเชือกเนี่ยมันสิ ยุ่ยเนาะมันที่เกี่ยวไปเกี่ยวมา
หมูหมูหมู
งูเนาะเออคันคันเอา
หมูสิบรอบไปเห็ดโป่ง
มีโอกาสพี่น้อง ปลาเสียมปลาเสียมมิ้ว
ลักยอบ ยามรอบ
ปลาเสียมนี่เวลามันถือเรามันที่ไปคล้ายๆว่ามันที่ไปกัด
งานป่าวะวะวะอยู่มึง
กัดสายเชือกเขาน่ะมิ้วเออนั่นแหละครับเป็นจังสั้นครับ ครับ เนี่ยก็เลยว่าใส่สายลีดไปเลยครับพี่น้องเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ก็ลมเย็นๆมาแล้วพี่น้องเบาๆมาแล้วพี่น้องนะครับ เหยื่อที่ใส่ช่วงนี้จะเป็นเหยื่อปูนะครับนะ นะครับ
ตู้เย็นเม็ดไปใช่ไหม
ครับ ใส่เหยื่อปูพี่น้องใส่ใส่ไปเลย ถ้าปูมันตายหรือเหยื่อมันหล่อนเนาะกับเปลี่ยนนะครับพี่น้องนะครับหมายเดิม
ใช่แล้วหลัง
ก็คือใส่ในผมเนี่ยพี่น้องใส่ในห่วยเลยนะครับ ช่วงนี้น้ำผมกำลังลดพี่น้องนะครับ มีโอกาสไปเที่ยวเขื่อนนวลขวาวครับเขายังเปิด ประตูเขื่อนระบายลงผมอยู่ครับแล้วก็ระบายลงคลองซอยอยู่นะเคน นะครับไปเบิ้งอยู่เขื่อนโนนขวาว นะครับ
แล้ว
คนยกยอแม่นะเคนไปยกยอปลดอ่ะมาโนนขวาวโอ้ถือคักขนาดเลย
รถอ่ะ
ครับ โอ้ผมนะครับ
อันนี้ อ๋อเห็นทั่วประเทศ ไอ้เจ๊จ๋า
ครับ ปลารถยกขึ้นบาทหนึ่งนะเขียนน่าจะละ สองตัวสามตัวโอ้ครับสอนเพิ่นเลยมามาโดนเขาครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นเป็นบางมื้อ มันจะเป็นช่วงของมันนะครับ สงสัยเอะเป็นบางช่วง
ทุบ๊หักแล้ว
นะครับ
โอ้เอา ถูกไหม
เป็นบางช่วงเป็นบางช่วงครับพี่น้อง
เอามีดบ่มีตี
นะครับ
หัวนะ
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ผมอยากเรียนทับกับเสียเขาเด้อ
นี่ก็มี
นี่วะเนี่ย
รุ่นใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้มันมอง
นาเขียนครับนาเขียนพา พาเฮ็ดเบ็ดพายักเบ็ดครับพี่น้องนะครับ
เบ็ดเบ็ดเบ็ดพอ
แล้วก็มี
โอ้มันเขียนอะไรคนนี้
เซียนมิวพี่น้อง เด็กชายมิว นะครับ เรียนชั้นป .หก โรงเรียนบ้านหันครับพี่น้อง เนี่ยครับ มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ด
เรียนดื้อวัดหู
ยักเบ็ด ครับ โอ้เนี่ยครับ หากินเก่งหลายนะครับนะผมจำได้ตั้งแต่ช่วงสาปาไหม ปีนั้นอยู่ปอใดเฮ้สาปาอยู่
ขวาสอง
ที่
สอง
สาปาอยู่พวกเขาสาปาอยู่นะเขียน พอเขาไอ้พอไอ้มิวมันเลิกโรงเรียนน่ะมันแล่นลงมาจากธงมันถอดกางเกงผมจำได้ทุกมือเนี่ยมีคลิปอยู่ถ่ายไว้
มือไหล
เออโดดลงไปในสระบ่ย่านอย่างน้อยนะแม่โอ้ยดอก
ดูที่สันเพีย
ใจเย็นใจเย็นดอกเบาๆดอก
หยุดยาวเลยไหม
ครับ อืม เนี่ยพี่น้องยามว่างๆของ
เอาอะไรนะ
พี่น้องบ้านเฮาคือ
กินแข็ง
นะครับ ยักเบ็ดหรือการเฮ็ดเบ็ดคันเอาไว้ใส่ นะครับ พี่น้อง เพราะว่า เดือนหน้าเนาะเดือนหน้าจะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะเคียนนะแม่นบ่ครับ
เนี่ย
เดือนหน้าจะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว
มันวันที่
ของนักเขียนนี่เขายังครับเนี่ย ออกห่วงแล้วเนี่ย
สอง
ไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
ไอ้เขานั่น สองแปด
ข้าวข้าวเหนียวหน้าปังนะ
อ๋อ ไอ้เย็น
ข้าวเหนียวหน้าปังตองแปดหรือสมัยก่อนเขาเอิ้น ข้าวดอนะนักเขียนนะแม่นบ่
เออต้นดอก
ครับเออเนี่ยเอิ้นข้าวดอนะครับข้าวเหนียวนานาปัง
อ๋อ
ข้าวบ่ไว้แสงนะพี่น้องเด้อภาษาวิชาการเอิ้นข้าวไม่ไวแสงก็คือ ปลูกได้ช่วงฤดูทุกฤดูพี่น้องออกหวงเบิดปีว่าแต่พอน้ำพอปุ๋ยครับพี่น้อง นะครับ ว่าแต่พอน้ำ
เขานี่
พอน้ำพอปุ๋ยครับ
ผลผลิต ผลผลิตดี
ครับผลผลิตดีแล้วนะเขียนนะ
ผลิตดี
ครับ
กิน นุ่ม
ครับโอ้บางคนเป็นวางสินะเขียน ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะปังข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวดอเนี่ย มันแข็งมันบ่นุ่มคือข้าวพวกไหนแม่นบ่นะเขียน
นี่นุ่มนุ่ม
ซุมื้อนี้เดี๋ยวนี้นะเขียนนะปรับปรุงพันธุ์นะนะเขียนนะ
เอา ปรับปรุงไหม
อ๋อปรับปรุงพันธุ์พี่น้องให้มีความนุ่ม นะครับ
ก็ต้องแปด
นะครับ
ผลผลิตสูง
ครับข้าวเหนียว
เก้าร้อย ถึง พัน
ครับ
พันสองอ่ะ
อื ราคารับซื้อตอนนี้นะเขียนร้านเมืองใหม่ฮะนะครับ เขาประกาศรับซื้ออยู่ข้าวเหนียวหน้าปังข้าวเฮียงนะครับพี่น้อง เก้าบาทต่อกิโลกรัมห่างจากกกหกเขาเนี่ย บาทเดียวนึงนะเขียนนะ จริงๆเรามันต้องห่างกันสักสองบาทเนาะข้าวเหนียวนะปีกกหกเนี่ยมันเฮ็ดมันเฮ็ดยากหลายครับมันโดนหลายนะเห็นป่ะครับหกเดือนนะ
เดี๋ยวมันโดนมาซื้อเรื่อง
ครับ เนี่ยครับเริ่มมีเข่าไปตากร้านแล้วพี่น้องช่วงนี้ครับพี่น้อง
โอกาสเสี่ยง สูงไหลโอกาสเสี่ยงความเสียของเขา นาปี
อืม
น้ำท่วมน้ำหยัง
อืม
ลูกจะมีคันเบ็ดโตบ่
ครับ
มีเดียวไปยกเบ็ด
เอาใจช่วยนะพี่น้องเด้อส่งกำลังใจซอยพี่น้องเฮาน้ำท่วมปีนี้ อุบลนะครับครับพี่น้องตอนเนี้ย เขาบ่มีกินท่านอุบลนะครับพรรคพวกผมท่านยุ่งพุ่นว่าโอ้ยบ่มีข้าวกินท่านนักเขียนปีเนี่ย
มาซื้อนะครับเด้อไข่ โลละสิบห้าบาท
พี่ว่าสิขายแพงนะครับ ขายสู่พี่น้องเฮากินนะพี่น้องนะอยู่ทาง บ้านเฮาตอนนี้ก็ข้าวยังพอมีอยู่ครับพี่น้องเอาไว้เอาไว้กินนี่แหละพี่น้องเหลือค่อยขายครับเป็นสั้นครับ นะครับเอาข้าวขึ้นเล้าไว้ก่อนพี่น้องนะครับ
สั้นเราดิขั้นเบ็ดผมยังเบ็ดเบอร์สิบห้าด้วย
เนี่ย
ตาด้วย พอตะ
ครับผม
หามาป่ากัน
ครับ ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยมา เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับวิถีชีวิตบ้านเฮาครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง นะครับอยู่กับไร่อยู่กับนา นะครับ สิมีช่วงพักช่วงว่างแค่ช่วงนี้แหละพี่น้องเนี่ยนะครับ ช่วงน้ำท่วมเดือน สิบเอ็ดสิบสองพี่น้องแล้วก็อีกอย่างน้อยก็ลงไร่ลงนาแล้วก็บ่มีเวลาว่างแหละพี่น้องเอ้ยนะครับบางคนมีไร่อ้อยก็ขึ้นไปตัดอ้อย ครับ ปีนี้ไร่อ้อยเท่าไหร่ครับพี่เดียครับประกาศซื้อเท่าไหร่เสียรัน
ยังโมโหครับ
ที่ มีข่าวว่าบ่บ่ต่ำกว่า พันสองหรือเท่าไหร่ปีนี้มีข่าวบ่
สามล้าน
พันหน่อยๆนี่แหล้วครับ
ที่ พันสองบ่ขาดดอกมั้ง
ครับ
นะคาดว่าพี่พี่น้องเอ้ยปีนี้อ้อยก็ นะครับต้องพันขึ้นแล้วครับนะ โอ้ยดีใจกับพี่น้องเฮาเฮ็ดอ้อยได้พี่น้องเด้ออ้อยงามบ่ปีนี้มิ้ว ฮะ
งามไปจนที่หาเงินหมองไว้เว้ย
แม่นว่ามันนั่นดิโอ้ ตายตายตายพี่น้องเอ้ยจะเอิ้นจะไปจะเอิ้นเสียมิ้วตัวเนี่ย
แล้วธกสได้มายืมเงินดิ
คิดว่าปีนี้จากร้อยตันปีนี้อ้อยอะมิ้ว
หาร้อยท่านว่า
หาร้อยบ่ขาดติโอ้พี่น้องเอ้ยเอาดีใจกับ พี่น้องเขาได้พี่น้องเด้อ ใครมีอ้อยปีนี้ครับ ครับ
เอาเสาเลยแล้ว
เอากระทายพี่น้องเขาเบิ้งเนาะพี่น้องเขาบางทีอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานอยู่เสียมิ้ว เขาเห็นภาพทงไฮทงนาเห็นพี่เห็นน้องเขานี่เขาก็ ยังไงดีคลายความ คิดฮอดบ้านมีกำลังใจเฮ็ดงานได้มิ้ว เนี่ยถ้า นะครับพี่น้องเขา
ครับ
เนี่ยมันเป็น สิ่งที่ดีแล้วคันเขาไปท้ายแบบ ดื้อเกเรจุดกระโพกเนี่ยยินดองยีเหลืองเห็นว่าน่ะผู้ใดไปจุด น้องยีเหลืองไปจุด
เป็นยังมาล่ะ
ชาวบ้านเขาจมเขาตกใจโอ้ยผู้ใดไปจุดอยู่แล้วท่านน่ะว่าจั่งเสีย ผู้ใดแน่อยู่หันน่ะ
แล้ว
พี่โอ้บอกเด้อผู้ใดพักพวกผู้ใดเนี่ย บอกจุดเนี่ยเป็นเวลา เออจุดเนี่ยเป็นเวลาเดี๋ยวพี่น้องเขา ยามมื้อแลงพักผ่อนเข้าบ้านแล้วเพิ่นได้ยินกระโพกเพิ่นตกใจนะครับเนี่ย
นิ้วนี่ละจุ
เป็นตัวอย่างที่ดีพี่น้องครับเนี่ยเด็กชายมิ้ว นะครับโรงเรียนชุนวันหันนะครับป หกพี่น้อง นะครับเนี่ย บ่ได้ไปกีเรใส่เด้อพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ด เบ็ด
ก็ได้ได้
นะครับเฮ็ดเบ็ดเอาไว้ใส่น้ำให้น้ำนาแล้วก็มายามตรงเตียนพี่น้องเอ้ย
ได้ได้ ลูกเคย มามาติดต่อได้
ที่สนใจบ่ฮะผู้ใดมี อยากได้ลูกเขยเนาะ
โอเค
การหาอยู่หากิน
โอ้อยากได้ลูกเขยพี่น้องเอ้ยลูกเขยลูกเขยขยันคัก
มันได้แหที่ไปไว้บ้าน
นะครับหาอยู่หากินเก่งคัก นะพี่น้องเด้อ
มันได้แหที่ไปไว้บ้านก็ได้มิ้วก็ไปอยู่
เอาฝากไว้ครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะ เด็กชายมิวนะครับเนี่ย เซียนมิวพี่น้องบ้านหันในพี่น้องเด้อ นะครับ
เนี่ยไปเข่งใส่ย้ำนี่มันกินหรอ
จีน มิวปีหน้าสิไปเรียนไสเนี่ยไปเรียนโรงเรียนเรียนไหน
โคกอีแก
สิไปโรงเรียนโคกบ่ ว่าไปโรงเรียนผู้เขียวเตี่ย
บอกมีงั้น
เอามีไหนตาโอด ตาโอดไหม
ข้ามไปวะ
ที่เอาดีๆครับเรียนบ้านเฮาก็ดี เรียนอยู่ไสก็ดีวัดว่าแต่เฮามีความขยันตั้งใจเนาะ นะครับกคลิปนี้ก็
ก็จบไปแล้วนะครับ
นะครับมาเป็นพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็มาทายพี่น้องเบิ่งกันเฮ็ดเบ็ดนะครับวิถีชีวิต
พบกับ
บ้านเฮา
หลอดไฟเลย
นะครับเดี๋ยวโปรแกรมหน้าที่ไปเฮ็ดอย่างอย่างใดนึงเดี๋ยวที่ทายพี่น้องเบิ่งพี่น้องเด้อขอบคุณครับฝาก กดติดตาม
มีอะไรแบบนะ
กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ